ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับพวกเรา cousec Studio อยู่กับผม FP แล้วก็น็อต วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Iscariot
แนว slasher ฆาตกรรมไล่ฆ่าไล่ฆ่าไล่เชือด
ก็เริ่มกันเลยนะครับ
มีที่รู้จักขอให้โชคดี
เอาเอา
อ้าว
เอา
ห้องของเราคือ 101
โอเคกุญแจอยู่ที่ห้อง 101
สิ่งสำคัญก็คือคุณสามารถวิ่งโดยการกด left shift นะ
ทำไมมันหุบมันมาเร็วไปเร็ว
เนี่ยภาพมันแบบ โอ้ shit
ทำไมมืดจัง
ภาพมันแบบ โอ้ shit มาก
เหมือนจะมีบางคนที่จะย้ายออกเหมือนกัน
อันนี้คือเรายังไม่ย้ายออกอ่ะ
ใช่เรากำลังย้ายออก
ทำไมภาพมันมืดจังวะ
เอาพลิก
เข้ามาแล้ว
เอ้า
ว้าว
หายไปไหน
ปาร์ตี้เหรอ
ที่ไม่ใช่นี่ล็อบบี้
Enter เอากุญแจมาไอ้นงแกนงเอากุญแจมา
คุณสามารถเปิด
กด
Inventory โดยการกดแท็บได้
เราไม่มีอะไรอยู่ข้างใน
กุญแจ
ไอ้เฮียกดแท็บเหมือนเกมที่แล้วเลยนะ
ไอ้206นี่ไง205 Enter เลย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
เราต้องทำความสะอาดก่อน
เนี่ย
นี่ไงออกได้แล้ว
เอ้ยใครมายืนดักเรา
โอ้ยใครอะ Where you bro วิ่งมีวันเหนื่อยไหม
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
ทิ้งขยะทิ้งเลย ใครสแตนเหรอนี่ไงสแตนมาแล้ว
อ้าวว่าไง
ทำความสะอาดเสร็จหรือยังได้ย้ายออกกันเถอะได้เลย
คัสซีแม่งเย็น3คนเลยวะย้ายออกกัน3คนเลย
ออกสามคนเลย
อยู่บ้านเดียวกัน
<laughs>
มีเตียงสองเตียงแต่อยู่สามคน
ไม่ใช่รถคว่ำนะ อุ้ยเฮีย แต่ที่รู้ๆก็คือมีคนหน้าตาเหมือนฉันนั่งอยู่ข้างหลังอะ
นี่มัน
แล้วบ้านอย่างใหญ่
บ้านหลอน
โอ้ยทำไมบ้านใหญ่ยังอะ
อยู่กี่คน อันนี้
อยู่กี่คน
โอ้ยเดินมาอย่างกับพวกนักเลงเลย นี่คือบ้านที่สัญญากันไว้
ไป
เฮ้ยมันดูดีมากเลยอะบ้านสไตล์เก่าๆ ขอบคุณมากนะสแตน เอาหน้าใน
ตาม
ก็ผ่อนคลายเข้าไปข้างในกันเถอะ
เลย เราต้องขนของอ่ะ
แบบไหน
โอ้ยโอ้ยมีอย่างงี้ด้วยเอออุ้ยทำดีจัง
โอ้ยยิ่งขนเยอะยิ่งหนักด้วย
ทำดียังอ่ะ
อืม
เนี่ยผู้หญิงถือสองกล่องเลยอ่ะฮะ
แข็งแกร่งเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เชี่ยทำไมรูปน่ากลัวจังวะ
เฮ้ยเหมือน
ดูรูปดี
ไอ้เหี้ยรูปเหมือน Slender Man เลย
ไม่ใช่คนโดนขุมทุงหัว
มันถุง
ขุมทุงหัวขุม
ฉันทิ้งกุญแจห้องไว้ในห้องนั่งเล่นนะ
ขุม
กุญแจห้องมาเลยสแตนไปแล้ว
บายนะสแตน
ฉันเหนื่อยจากการนั่งรถมาเลยน้องจ
มันต้องถูก
ควรจะจัดของกันก่อน
ัดของก่อนนะ
Go to the kitchen this one go to kitchen และ kitchen อยู่ไหน
ตู้นี้มันใหญ่พอที่จะใส่ฉันเข้าไป
นี่ไง
มันได้ซ่อนแน่เลย
ว่าเกมมันทำดีอย่างวะ
ใช่
ได้เวลาไปนอนละ ห้องนอนเราอยู่ชั้น2นะอันนี้คือเราคุยกันเองอะ
ใช่คุยกันเลย
ใช่
แล้วถ้าเราเล่นคนเดียวก็คือ
เฮ้ยปิดไฟนะ
แล้วก็คือ
<laughs> คุยกับตัวเองอะ
มีการเปิดไฟปิดไฟด้วยเจ็ด
เออ
เย่
เชี่ย
ไป
เกมดีนะเนี่ยเกมดี support ผู้เล่นหลายคน
เกมแม่งดีจัง
เปิดไฟเอาไม่อันนี้เปิดไม่ได้
เกมดีก็คือแบบว่านั่งยองๆแล้วไม่สไลด์อ่ะ จริงๆนะ
นั่งยองๆเดิน เอาประตูล็อกสแตนทิ้งกุญแจไว้ที่ห้องนั่งเล่น
<laughs> นี่เขาหยิบมาแล้ว
นั่งเล่น
อยู่นี่
อ้าว
ไปดิ
เอามาก็ไม่บอก
นี่ เห็นกูถือกุญแจปะ
อะไรพี่ เปิดดิ
พี่อะ
ไปดิ ไป
เ
เอาไปเลย
ฮ้ยเปิดประตูก็ต้องปิดด้วยเด้ มีมารยาทหน่อยทำไมบ้านมันใหญ่อย่างวะ ห้องซักผ้า ห้องอาบน้ำ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย
ไอเชี่ยห้องโคตรใหญ่
เฮ้ยห้องนี้ มันเปิดไม่ได้อะมันบอกว่า
ใช่มันดูบอกว่าประตูติด
ห้องส้วม เขาทำส้วมแยกเป็นห้องอย่างนี้เลย
อือฮึ
เออ
อุ้ย
เอ้ย
ตกใจหมดเลย
เดินมาคนเดียว เดินมาคนที่สอง
อ่ะสอง
เดินมาสองคน
อ่ะสาม
เดินมาสามคน
<laughs> เฮ้ยทำดีจัง
มันยืน เจ้า
คนมืดเลยเปิดไฟหน่อยได้ไหม
มืดจังเลย
วางกุญแจ
ไอเชี่ยวางกุญแจเรืองแสงด้วย
เดี๋ยวแล้วไม่กูต้องเป็นคนเปิดอ่ะ
รู้ได้ไงว่าคนไหนคือใคร
เอ้าไฟเปิดไม่ได้มันเหมือนหนังสยองขวัญเลยนะเราต้องไปข้างล่างเพื่อไปดูกล่องฟิว เดี๋ยวนะแล้วไม่ภาพเป็นเงี้ย แย่ละ
เป็นไงอ่ะ
อืมซาซา
ไม่ทราบ
ทราบไหมว่ามันมีเสียงแบบ เสียง horror
มีห้องสมุดด้วยห้องหนังสือ
น่ากลัว
เชี่ยห้องแบบนี้น่ากลัวนะเว้ย ฉันไม่ชอบเลยเฮ้ย
เราต้อง
เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมี
เฮ้ยมีคนตัดหน้ามีคนตัดหน้าใครว่าใครตัดหน้า
เฮ้ยใครเดินใครเดินใครเดินไปอะเมื่อกี้เอ้ย
ไม่รู้
เอ้ยใส่หมวกโม่งด้วย
เดี๋ยวนะมีคนอื่นอยู่ที่นี่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฉยเฉย
ไอ้แค่คือตู้มันแอบได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่มันบอกว่ามันใหญ่พอจะเอาตัวก็ยัดเข้าไปได้
เอ้ย
ตู้มันเยอะจังอะ
อะไรอะ
เฮ้ยแล้วทำไมตรงนี้มัน
มันตกลงมาได้ยังไงมันต้องไปเปิดไฟ
โดนปิดอ่ะ
ประตูทางออกโดนปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาตีพี่
เออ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 
ว้าวกูแอบเลย
ดีแล้วดีแล้ว
กูแอบแล้ว
ไอ้ตู้มันหายไปไหนหมดอ่ะ
ผมแอบในตู้แล้ว
เฮ้ยพีคโดนตีอะเป็นไรเปล่า
โดนทีหนึ่งโดนแล้วหน้าแดง
มันกำลังเดินขึ้นไปมันเดินขึ้นไปแล้ว
แล้วต้องทำไงอ่ะทีเนี้ย
มันเดินลงไปข้างล่างแล้วเดินลงไปข้างล่าง
เอ้ยมันจะเดินอยู่แค่นี้อ่ะ
เฮ้ยเดินขึ้นไปแล้ววะ
เดิน
ก็ไม่มีอะไรไปได้นะข้างบน
มาแล้ว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยฉันจะเดินออกไปสำรวจ
ไอ้เหี้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันมาตีกูมันมาตีกู
เอ้ยเอ้ยโอ้มันเปิดประตูมันเปิดตู้มันเปิดตู้
เฮ้ยเหี้ย
เอามันเปิดตู้ได้เหรอ
เฮ้ยมันเปิดตู้เลยไอ้เหี้ย กด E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 
กด E รัวๆกด E รัว
กด E คืออะไรอ่ะ
กด E คือลุกขึ้นมา
ๆโอ้ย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 โดนตีโดนฟาด
เฮ้ยพี่เข้าตู้เขาได้ปะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้
แอบเลยกูแอบตู้
ไอ้เหี้ย
เลยเดอะเจี๊ยกเลย
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งโคตรเร็วเลย
ทำอะไรสักอย่างออกมาทำอะไรสักอย่างด้วย
เดอะเจี๊ยกเลยตู้ มันลงมาข้างล่างละ
ไอ้มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันผ่านหน้ากูเมื่อกี้มันผ่านหน้ากูเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยนี่เกือบแล้ว
อ้าวพีค
อ้าว แล้วพี่เดินตามมัน
มาดิ
<laughs> พี่เดินตามมันเหนื่อยอ่ะ
ว้า ว ว้าว ว้าวมาดิ ว้าว
เออเออ
ไอ้เหี้ย
มันเดิน
ตลก
ยี <laughs> เดินวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรวิ่งไปวิ่งมาอย่างเดียว
A few moments later.
ลองมาดูดิลองมาดูดิไอประตูที่มันมีที่ปิดขวางไว้อยู่อ่ะ
อ๋อยกได้
มันยกได้มันยกได้
อ่ะ
ตู้มันยกได้อะ
อ่ะ
อ๋อต้องกดรัวๆคลิกรัวๆ
ไอ้เหี้ย ว้าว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 เดี๋ยวเจี๊ยบไปแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบไปแล้วว้าว
เออเออตก
เดี๋ยวกูยกเองว้าว ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยยกโอ้โหโอ้โห
ยกแล้ว
ว้าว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 
ไปแล้วไปแล้วอ้าวประตูล็อก
วิ่ง
ว้าวกูเดือดเจี๊ยข้าวมันไก่
อ่ะแล้วเปิดประตู เฮ้ยมัน
ไอ้ตีกูแน่เฮีย เปียวตะวันหน้าเลยว้าว ว้า
กุญแจห้องนอน
ว
มันใช้กุญแจในห้องนอน
อันนี้มึงเข้าไปในห้องนั้นยังอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ออกแล้วออกบ้านแล้วลาก่อนนะ
ว้าวว้าว
เอาแล้วออกบ้านไง อ่ะออกก็เอา
ออกแล้ว
เอาออกพร้อมกันเลย
อ่ะจบแล้วอ่ะ
แล้วไง
แค่นี้อ่ะ
โอ้ วินเวียนศีรษะ โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้
โดนตกข้ามหมดเลย
ย เอาตายเลยเอา
เอาจอดำแล้ว
เออ
ไอ้ที่โดนจับ
เกมมันเพิ่งเริ่ม
โดนจับมาทรมาน เอ้าเอาแล้วมึงหายกันไปไหนอ่ะ
ก็อยู่ข้างๆก็นั่งอยู่ข้างๆกัน
ไอ้เหี้ยโดนจับ3คนเลยอ่ะ
ไม่มี
อ้าว เฮ้ยโดนครั้งเดียว
มันฝังเดียว
รอบโดนครั้งเดียว
มึงนั่งอยู่ริมสุดอ่ะโอ้ยต้องขยับ A D A D A D
ไม่เห็นขยับได้เลย
กด AD รัวๆแล้วมันหลุดเอง
เนี่ย
ก็ยังเห็นฆาตกรสับ
เอาไอ้น็อตหายไอ้น็อตโดนขังเดียว
อะไรสักอย่างตรง
โดนครั้งเดียวจริง
เอ้าทำไมกูโดนขังเดียว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ต้องหาอะไรที่มาเปิดประตู
แล้วกูขยับไม่ได้ทำไมมีโจรอยู่ในห้องกู
หาอะไรทำลายโซ่
อย่าบอกเราต้องช่วยไอ้น็อตอ่ะ
ใช่ใช่นะ
เชี่ยเกมมีอย่างงี้ด้วยเออ
เออดีดีดี
มันอะไรกัน
ต้องตัดสาย
ทำไมกูโดนจับคนเดียว
พี่ตรงนั้นมีท่อ
หาอะไรมาตัดสาย
มันยังอยู่ในห้องกูอยู่
นี่หมุนขันอันนี้ได้นี่ขันน็อต
ไอ้น็อตไม่นะต้องถูกฆ่าแน่เลยพี่เราจะได้หนีไปเราแต่ไอ้น็อตน่าจะตายนะ
ไปช่วยน็อต ขันน็อตก่อน ขอบคุณนะขอบคุณการเสียสละ
อะไรวะ ไอ้เหี้ยนี่
ไปไป
เอ๊ะโจรมันเดินออกไปแล้วมันเดินออกไปแล้วมันเดินเปิดประตูไปแล้ว อ่ะมันบอกให้
เออเออลงมาเลย you can drop
กูกด AD AD แต่ว่ากูกด AD ไม่ได้
กด Q ทิ้งของได้
เอากูโดนมัดแน่ๆเลย
ไม่มึงกด AD ย้ำๆ
อ๋อได้ละได้ละได้ละ มันบอกว่าต้องการกุญแจมี
มืดจัง
เฮ้ย มืดมาก พี่ได้แหละ
คืออะไร ไม่รู้อะ ลองเอาไปอ่ะ
เกมเปิดได้นะเมื่อเกมมีของเนี่ย
มันคือเทียนไม่ใช่เทียนมันคือไม้ขีดมี24อัน
อันนี้มีแบนเดดอยู่
โอ้มีจำกัดด้วยใช้ได้จำกัดด้วย
เหี้ย
อืม เอาแล้วเอาแล้ว อย่างมืดเลย
ไอ้เหี้ยมันจับกูเลยอ่า เออเอาค้างไปเลยเอา
เอาเราตายมันอ่ะ
เอาเอาไม่บอกกูด้วยตายหรือไม่ตายเอาค้างไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผ้าพันแผลไปให้
เฮ้
เออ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 
ย แอบตู้เลย
อยู่ไหนอะพิระเมศอยู่ตรงไหน
อยู่ในตู้
อ้าว
แล้วก็นอนนิ่งคาตู้มันเปิดตู้แล้วกูนิ่งไปแล้วอ่ะ
ตู้ไหนตู้ไหนเผื่อฮิวได้
ไอ้
เออ
เออเออเออ
เหี้ย
เออกูลงมาจากชั้นบนตอนแรกน่าจะอยู่ห้องใต้หลังคาแล้วก็ลงมา ไม่ทันสังเกต
ไอ้สารมันเปิดตู้ว้าวว้าวว้าว
แล้วก็นิ่งไปแล้วตอนนี้
ไอ้กูนิ่งขาตู้แล้ว
กูก็นิ่งคาตู้เหมือนกัน
<laughs>
อ้าวอันนี้กูมาเป็นคนดูแล้วอ่ะ
เออว่าเป็นคนดูแล้ว
อ้าว
มันต้องทำไง
มันต้องทำยังไง <laughs> นี่ไง นี่ไงตอนถามก่อน
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
พี่อย่าเข้าตู้นะพี่เข้าตู้พี่โดนจับเลย
เอาเปิดไม่ได้
เลยนะ
เอาพีคแตก
เออ
อ๋อมันต้องให้ทุกคนตายก่อนแล้วถึงจะ respawn ได้
A few moments later.
มา respawn ในไหนนะ
ก็ทีเดิมเหมือนเริ่มใหม่อ่ะ
ที่เยอะ
<laughs> ไอ้น็อตก็อยู่คนเดียวเหมือนเดิม
แย่ อยู่คนเดียว
ครับเปิดเปิด ไปครับไปไป
มันออกแล้วมันออกแล้วฆาตกรออกมาแล้ว
ก็พอเปิดปุ๊บฆาตกรมันออกเลย
เอาเอา เอา เอาบักเอา
อะไร
เอาเดินไม่ได้นะเอา จิบหายนะเอาบักเดินไม่ได้นะเอาแต่ว่าตอนนี้กูบักนะกูเดินไม่ได้นะ
ลองไปให้ฆาตกรสอยสักทีสองทีไปเดินได้
แล้วกูจะออกยังไงกูออกจากห้องไม่ได้
อยู่ตรงไหน
ห้องใต้หลังคานะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกำลังขึ้นไป
มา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 
เฮ้ยเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับท่านผู้ชม
มาแล้วมาแล้วไอ้อยู่นี่โว้ย
ว้าวว้าว ว้าว
มายัง
ไอ้น็อตมึงอยู่ไหน
ไฟมา ไฟมา
นี่ก็มึงอ่ะ
กำลังลาก
อะไร
เฮ้ยมันอยู่ห้องโคตรสูงเลยอ่ะ
กำลังลากใส่ นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปตบตบ
<laughs> ตบพี่อะไร เฮ้ยตบไอ้เหี้ยนี่เด้
หลบหลัง หลบหลังนี่หลบหลังนั่นดิ
ไอ้น็อต
เออเออรับเลยรับเลยเออ
ไม่ได้อยู่ดีเดินไม่ได้
เฮียกูจะแตกแล้ว
รับเลย
กูเดินไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อันนอนติ้ง อันนอนติ้ง
เดินเปิดตู้ตายเลย
<laughs> มึงเกิดใหม่เลย
ว้า
A few moments later.
ดิ้นแล้วดิ้นหลุดแล้ว ไอเดินได้แล้ว
มีแบนเดดไหม
มันลงไปข้างล่างไง
น่าลงแล้ววะ ไอ้เหี้ย
ไอเฮียคือ
มันมาไง
ว้าวว้าวว้าว
มันอยู่ชั้นไหนนะ
มันขึ้นไปตามพี่แล้วเอ้ยมันลงมาแล้ว ว้าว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 กูจะตายกูจะแตก
สู้ๆนะ
ใครปิดประตูวะ อย่างเหี้ยเลย
เออ
เฮ้ยมาแทงหน่อยเพื่อน
มันขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไมเอามาดิ
เอือตาย เดี๋ยวเจี๊ยกแล้วเดี๋ยวเจี๊ยกว้าว
เก็บไม่ได้แล้วอะ
เอ๊ะกุญแจ
ไอ้กุญแจ
ไปแล้ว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 
เออ หลบไงวะ
ไอ้นี้แต่คีย์เอ้าแล้วกูมีกุญแจ
ไม่น่าใช่กุญแจห้องนั้นนะ
เริ่มใหม่เลย <laughs> โอ้เชิดโอ้เชิดโอ้เชิด ต้องไปทางไหนเนี่ยต้องไปทางไหนเนี่ย
เร็วเร็วไปหาอะไรเปิดไหม
เมื่อเปิดไม่ได้
เปิดไม่
โอ้ว้า
เปิดอะไรสัก
ได้
วว้าวว้าวว้าว
อย่างเปิดอะไรสักอย่าง
โอ้โหโอ้
มันไล่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยตันตันเอ้าตะจุกตะเจี๊ยกโอ้เชิดโอ้เชิดเอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กูต้องไปทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยมึงหลบฆาตกรได้เหรอวะ
เอ้ย
ไอ้เทคนิคอะไรเทคนิคอะไร
ปิดประตู
เทคนิคอะไรกัน
ไอ้ตู้ตอนอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้มันเห็นมันเห็น อ้าว
ไม่เห็นไอ้กระจอกเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่คนเดียวกูจะทำอะไรได้นะ ในนี้มีอะไรวะเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยมันเดินมั่วกลับมาที่ที่เรามาดีกว่า
ไอ้เหี้ย กูเดินบนห้องเดิมๆไอ้เหี้ยชั้นล่างดูหมดแล้ว
แตก
เมื่อกี้พี่เห็นปะไอ้ ชั้นล่างดูหมดแล้วปุ๊บสับหน้า หัวคว่ำเลย
แตกเลย
อ๋อ อ๋อพีค
อะไร
เขาเป็นเหมือนไอ้นอนละ
<chuckles>
<laughs> บักเหรอ
อย่านะอย่านะ <chuckles> เอ้ยตรงนี้มันเอาฆาตกรลงมาไม่ได้นะ
ไม่แต่มันมีประตูเปิดตรงนั้นไหมอ่ะ
โอ้แล้วมันต้องหาทางเปิดที่ใด
ไอ้เหี้ยเตะทุกคนเตะ
หนึ่งเดี๋ยวไปเอาฆาตกรลงมาฝาก
คือไม่รู้ว่ากุญแจคือเอากุญแจไขอะไรอ่ะ
อ่ะ
ฆาตกรออกไปละ
ไอ้เหี้ยฆาตกรมานี่ได้ไงอ่ะเอ้ย เออ
เอา
เอาฆาตกรมาฝากไอ้พีคฆาตกรมาฝาก
เอาเอฟตายแล้ว
เอือกูแตกเลย <laughs> ฆาตกรเข้ามาไม่ได้นะแม่งเปิดประตูมาเลย
ไอ้เชียนี่เปิดประตูเจอเลย
หมอมันขึ้นบันไดไปเลย <chuckles>
ไม่สน เออ นอนนิ่งเลย
อยู่ว่าเดียน
<laughs> นอนนิ่งเลย ไม่ขวานจามดังเขา
A few moments later.
นี่ไงกูบักแทนเนี่ยเป็นไงไอ้สัตว์เอ้ย บักไปแล้ว
โอ้ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว
แงะไม้แงะไม้หนึ่งอัน สองอัน จริงๆมันไม่ต้องแงะก็ได้นะ
สวัสดีเนาะ
กูบัก
เอ้ยเฮีย ไอ้น็อตช่วยด้วย
ช่วยช่วยเฮียแหละกูบักไปแล้ว
0804
ว้าวตีตีตี
เออ เอฟปิดประตูปิดผนึกฆาตกรวุธ
เฮ้ยกูปิดมาหนึ่งซ่าสุดแล้วพี่
โอเคโอเคกำลังไป
เฮ้ยปิดมาหนึ่งแล้วเว้ย อ้าวอย่างงี้ทำไงอ่ะ ไปเช็คหน่อยไม่แม่ไม่ขีดหน่อยไม่เพื่อน เอามันไม่ติดแล้ว
ไอ้ <laughs> นี่ไงคุณเล่นกับระบบไง
วันนี้ลงมาห้องครัว
เล่นกับระบบไง
ตอนนี้มันอยู่ไหน
ไม่รู้
เออ
นี่ไง
เออเออนี่ไง หลงหลงหลงทางไปหนึ่งที
เฮ้ย
เอาวิ่งสวนใครไปนะ
แมปอะเปิด
<laughs> อ้าวอยู่ข้างบนว่ะ
อ่ะ อยู่ข้างล่าง
นี่ไง เปิดแล้วไป let's go
เฮ้ย เปิดปุ๊บมันรู้เลยมันก็เดินไป
ใช่ แล้วคือกูก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องทำอะไร
ไปตามมาตามมา
จุดไฟ เอ๊ะ แบนเดด
ลองอ่ะ
นี่ไง speedrun มาชั้นลอยเลย
ที่อยู่
อืม
โอ๊ยมันถีบประตูมันถีบประตูเมื่อกี้มันถีบประตู
มันถีบประตูด้วยนะ
จุ๊บเดี๋ยวเจี๊ยบเจี๊ยบ เดี๋ยวเจี๊ยบโอ๊ยมันฟันกูหนึ่งทีฟันกูหนึ่งที
เฮ้ยกูเก็บ first aid ไว้ช่วยไอ้น็อตดีกว่าเผื่อไอ้น็อตตาย
วิ่งวน
เป็นหมูเลย
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
<laughs> แอบเลย
วิ่งวนวิ่งวนแอร์ล็อกหลบล็อกหลบแอร์ล็อกหลบ
รหัสคือ 0403
ไอ้น็อตมึงล็อกโลกข้างล่างใช่ไหม
เออกูล็อกหลบอยู่ชั้นลอยชั้นล่างชั้นลอย
ลงไปชั้นล่างหน่อยจะไปปลดล็อกชั้นลอย
จะตายอ่ะ
กูอยู่ชั้นลอย
ศูนย์
เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยกูโดนสองทีละ กูลงไปชั้นล่างกูลงไปชั้นล่าง
มึงบอกจุดตายด้วยกูจะได้ไปชกเธอ
ปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้วไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
ไอ้มึงมาตายข้างบนปะฮะจะตายอ่ะ
เอาเอาเอาหลุดแล้ว
เอา ช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ยมันวิ่งมาหากูแล้ววิ่งมาหากูแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาเปิดตู้มันรู้ได้ไงวะ
สู้ๆนะทุกคน
อ้าวมึงอยู่ไหนอะ
ตายอยู่ข้างบน
ชั้นไหนตรงไหน
ชั้นสองไอ้ตรงที่ไปเอา first aid อ่ะ
เชื่อตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยแต่ first aid อยู่กับกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันวิ่งวนกู ปิดประตู
นี่น็อตเก็บ first aid
เก็บชุบหน่อยแล้วชุบแล้วหน้าเริ
ที่พื้น ที่พื้นที่พื้น่ที่พื้นขวามือขวามือ
มจะดำแล้วทุกคน
เห็นไหม
เก็บไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้
เร็วๆเก็บสักที
กูเก็บไม่ได้
เก็บแล้วเก็บแล้วลาดแล้วลาดแล้ว
ชุบแล้ววู้ราดน้ำแกงเอ้ยเอาที่ชุบมาเดี๋ยวเป็น medic เอง
เข้าไป
medic
ไอ้เหี้ย bandage มันใช้ไงวะ
กดคลิกซ้ายเลยกดคลิกซ้าย
ไอ้น็อตมันมา วู้ฮู้ ว้าวโดนไปแล้วหนึ่งที นจุดนี้
ตรงในงงแง เออ เราจากนี้
พี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
ไต่ท่อแล้ว
ทองบนอะนะ
อ่ะ
แม่นแล้ว กำลังลงมา
เอาอะไรน็อตอะแอบในตู้อะ
ยังอยู่ชั้นสอง
ไม่ใช่ท่อข้างบนท่อตรงท่
ไอ้เหี้ยมันเจอกูอีกแล้ว
อทาง ใต้ดินใต้ดิน
เอ้ยมึงจูข้างล่างเนี่ย <laughs> อย่ามาตู้กูนะกูเล่นตู้นี้ ว้าวจูเลยจูเลยเดี๋ยวเจี๊ยกเดี๋ยวเจี๊ยก
มาลงมาใต้ดินแล้ว
เดอะเจี๊ยกเป็นเดอะเจี๊ยก
มาใต้ดินลงมาใต้ดิน
เอ๊บนี่กูขึ้นท่อแล้ว
เอา
อ่ะ
เอาคนนู้นนะคนนู้นมาอย่าง
มาอะไร
เอามา
ไปห้องน้ำนั้นอ่ะ
มาใต้ดิน
เอาได้ของครบแล้วอ่ะ
ครบแหละ
ไปห้องน้ำอ่ะนะ
speedrun เนี่ย
อืม
ขมอน
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วทำไมเร็วจัง
มันขึ้นทีละคนนะบอกก่อน
มันขึ้นที่หลังมันนะบอกกัน ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นก่อนเลย
<laughs> ว้าว
อือ
เดี๋ยวต้องไปเอากุญแจพี่เปิดกล่องข้างบนแล้วเหรอ
อย่าง
อ่ะ
แล้วจะให้มาทำไมวะ
เอามาด้วยกันไง
สุดท้ายเดี๋ยวว่าต้องไปเปิดกล่องข้างบนอยู่ดี
นี่ไงปึ๊บตัดไฟ
มันเหมือนมันจะมา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ถือ First Aid เป็น medic เลย เนี่ยแล้วก็ต้องไป ห้องใต้หลังคาอยู่ดีนะ
ไปเลย
แล้วก็วิ่งแทงแทงวิ่งแทงคนละทีไง
เออใครตายใครตายเดี๋ยวกูชุบให้ไม่เป็นไร
กูตายกูตายแล้วไงกูเหลืออีกทีเดียว
อ่ะมึงก็ไปตายซะเดี๋ยวกูชุบเลย
ตายแบบตายจุดที่ชุบไม่ได้
ตายแบบให้กูเห็นในระยะไอ้น็อต
วิ่งสวนแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้เหลืออีกทีเดียวเหลืออีกทีเดียว
เฮ้ยมันมา
ตา
ไอ้น็อตแตกแล้ว
ยแล้วตายลงบันไดเลย เดี๋ยวไปเปิดกล่องแล้วค่อยลงมาชุบกันนะ
ไม่ต้องชุบก่อนดิเพราะเผื่อตาย
มันอยู่ไหนอ่ะ มันต้องมีคนรอ
รออยู่โอ้ย
น็อตมึงตายตรงไหนน่ะ
ลงบันไดเลย
ชุบอยู่
แล้วเปิดกล่องยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วไป
<laughs> ไปแล้วไป
ไอ้เหี้ย
ไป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 กลับกลับ
แล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยติดทำไมวิ่งไม่ได้เอาวิ่งได้แล้ว
เปิดกล่องยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วปีนท่อแล้วปีนท่อ
ไปไหนอ่ะเอาไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่
<laughs> โอ้ยช่วยด้วย
speedrun เอ้ยก็บอกว่า speedrun
ขึ้นทอแล้ว
อ้าว
แล้วไอ้เหี้ยท่อไหนทำไมภาพมันมืดไปหมดเลย
เออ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 
เอาให้โดนเอา
เอามันขึ้นได้ทีละคน
ขึ้นดิก็ขึ้นมาดิ
อ่า
เอฟกลับไปที่นอนเร็ว
กูตาย กูตายตรงท่อ
มันไปอ่ะ
กูตายตรง กูตายลงได้ท่อกูไม่รู้
กูชุบเลยกูชุบตัวเอง
แล้วไปแล้ว
<laughs> ลงมาชุบแล้วก็ไปนี่ไหม ไปละน็อต
มันไป
<laughs> ลงไป
ขึ้นไปขึ้นไปสักทีกูอยู่คนสุดท้ายอีกแล้ว
เฮ้ยชุบหมดแล้วอ่ะชุบหมดแล้ว
เออมีจำกัดด้วย
นึกว่าจะแบบว่า
ไปเร็วทีละเมตรขึ้นมาเร็ว
ชุบได้ตลอด
ลีลาจริงๆ
ไอ้เช่นนี่ไอ้เหี้ยแล้วภาพเบลอเลย
ชุบหมดแล้วเว้ย
ครับ
ภาพเบลอเลยกูมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
เร็วครั้งสุดท้ายไปเติร์ดเติร์ด
ไอ้เหี้ยเลี้ยวทางไหนเนี่ย
เอาไป เอาไปตัดเอาไปตัด เออ
ไอ้เหี้ยภาพเบลอเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัดได้ทีละอันด้วย
<laughs> เอ้ยตรงนี้มันขยับเดินกลับไปไม่ได้แล้วเนี่ย
เชี่ยมึงต้องมานั่งตัดทีละอันเนี่ยนะตลกมากไหมวะ
เอาละ เร็วเข้าเร็วกว่านี้ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เอา
คุณได้รับเหรียญตา
โอ้
จบแล้วอ่ะ
เออแค่นี้แหละ
จบแล้วอ่ะ
ไปต่อจังวะ
<laughs> เรามาเพื่อแค่เนี้ย
สอง สองชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงเราทำ
<laughs> เรามาเพื่อแค่นี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อีกครับ
โอดิโอ